ต่อไปนะครับ เอ่อคำถามนี้ก็ถามอยู่บ่อยนะฮะ แต่ท่านก็ยังสงสัยอยู่นะฮะก็เลยถามอีก พระภิกษุไว้คิ้วได้ไหมครับ ท่านก็ไว้คิ้ว ผมก็ไว้คิ้วเหรอจริงๆไม่ได้ไว้คิ้วนะฮะแต่ไม่ได้โกนเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไว้คิ้วจริงๆมันมีอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่เกิดนะฮะเกิดมาอาจจะไม่ได้ ดำขนาดนี้แต่มันมี มีคิ้ว การที่เราไม่โกนคิ้วไม่ได้หมายความว่าเราไว้คิ้ว เคยตั้งคำถามไหมเวลาที่ เกิดเอาง่ายๆอาจารย์ถ้าเกิดสักวันหนึ่ง ญาติโยมคนใดคนหนึ่งนะฮะที่เขามีคิ้วโดยปกติ ได้เดินไปตลาดสักสามสี่คนโกนคิ้วนะเขาจะถามเฮ้ยโกนคิ้วทำไมเขาต้องถามนี้ แล้วญาติโยมเราเดินไปปกติมีคิ้วปกติเคยมีใครสงสัยเฮ้ยไว้คิ้วทำไมเฮ้ยไว้คิ้วทำไมไม่มีใครถามเพราะมันเป็นปกติฮะ การไว้คิ้วเนี่ย เป็นคำที่ใช้พูดกันในฐานะที่ว่า เคยเห็นพระ ที่เป็นพระภิกษุชาวไทยของเราเนี่ยมีคิ้ว กับไม่มีคิ้ว ไม่มีคิ้วคือมีคิ้วแต่โกนนะครับไม่ใช่ ไม่มีคิ้วในฐานะที่บวชไม่ได้ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสศึกษาใน มหาวรรคนะครับในขันธกะมหาขันธกะ พระองค์ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของการบรรพชาอุปสมบทไว้ หนึ่งในนั้นก็คือมีการ อุปสมบทให้กับบุคคลผู้ ประทุษร้ายบริษัท ปริสทูสกะนะฮะ ซึ่งเป็นคำที่พระองค์ตรัสไว้ พระภิกษุทั้งหลายก็บวชให้กับบุคคลผู้ประทุษร้ายบริษัท ท่านก็อธิบายว่าประทุษร้ายบริษัทคืออย่างไร ก็คือผู้ที่มี อัตภาพร่างกายที่ไม่สมส่วนไม่สมประกอบหนึ่งในนั้นคือคนไม่มีคิ้ว พระภิกษุไปบวชให้กับบุคคลผู้ไม่มีคิ้ว ถูกตำหนินะฮะ ผู้ใดก็ตามที่ไม่มีคิ้วไปขอบวช และภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตามบวชให้กับบุคคลผู้ไม่มีคิ้วเนี่ยถูกตำหนิ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งตำหนินะ คือถูกผู้ที่เห็นว่าไม่เหมาะสมตำหนิแล้วเรื่องก็ทราบถึงพระผู้มีพระภาค พระองค์ก็ตรัสห้ามนะฮะ ห้ามภิกษุเนี่ยบวช ผู้ประทุษร้ายบริษัท ปริสะ ทูสกะนะฮะ ถ้าหากว่าผู้ใดบวชเป็นอาบัติทุกกฎปรับอาบัติทุกกฎแก่ผู้บวชผู้ประทุษร้ายบริษัทและท่านก็อธิบาย ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามพระภิกษุสามเณรรูปใดก็ตามเรียนบาลีนะฮะ ประโยคเจ็ด จะได้แปลอันนี้อยู่ในหลักสูตรประโยคเจ็ด สมันตปสาธิกา อยู่ในประโยคหกตั้งแต่ประโยคหกแล้วฮะ เพราะว่านี้อยู่ในมหาวรรคเล่มที่สามสมันตปสาธิกา นะเป็นการ บวชให้กับบุคคลผู้ไม่มีคิ้วคือไม่มีคิ้วเลยนะฮะคิ้วโล้นเลย และมีคิ้วติดกัน ถ้าคิ้วชนกันนะคือขนคิ้วเนี่ยติดกัน มีคิ้วเป็นร่างแห ห้ามบวช แต่ถ้ามีคิ้วปกติแบบนี้บวชได้ ไม่ต้องโกนคิ้วนะฮะ ถ้าหากว่าโกนคิ้วเนี่ย ในที่นั้น ท่านแสดงเกี่ยวกับเรื่องของการไม่มีคิ้ว ที่ผิดไปจากบุคคลธรรมดาห้ามบวชให้กับบุคคลผู้ไม่มีคิ้วนะครับ ฉะนั้นถ้าว่าโดยธรรมวินัยเนี่ย ภิกษุผู้มีคิ้วควรแก่การบวช บุคคลกุลบุตรผู้ประสงค์การบวช ก็ควรที่จะมีคิ้วนะไม่ควรโกนคิ้ว และถ้าโกนผิดอะไรไหม การโกนคิ้วก็ไม่ได้หมายความว่าผู้นั้นจะไม่มีคิ้วแต่ไปโกนคิ้วแค่นั้น ในทางการวินิจฉัยที่จะปรับอาบัติท่านก็ไม่ได้ปรับอาบัติอะไร นะครับ นั้นในกรณีที่ถามว่าภิกษุไว้คิ้วเนี่ยได้ไหมครับ ไว้คิ้วได้ไม่ต้องโกนก็ได้นะครับแล้วก็พระองค์ ก็ไม่ได้ ประทานอนุญาตให้บวชบุคคลผู้ไม่มีคิ้ว ฉะนั้นนี้ก็ ท่านใดที่มีความประสงค์จะดูความชัดเจนก็ถ้าฉบับมหาฉบับบาลี ไม่ได้แปลเป็นไทยนะก็เล่มที่สี่ ถ้าฉบับมหามงกุฎนะครับแปลและมีอรรถกถาอยู่ในตัวก็เล่มที่หกลำดับเล่มนะครับ นี่ก็ไปดูเพิ่มเติมนะครับ
เรามาดู หลายๆประเทศเนี่ย ประเทศไทยนี่ก็พุทธศาสนามาทีหลังเลยใช่ไหมฮะ ในประเทศอื่นๆที่นับถือพุทธศาสนาเหมือนกัน อย่างเช่นพม่าใช่ไหมฮะ อินเดีย เนปาลหรือว่าศรีลังกาเป็นต้น ก็ปรากฏว่าไม่มีไม่มีประเทศใดเลยที่เขาโกนคิ้วกัน ที่มีก็คือประเทศไทย กัมพูชา ลาวก็เอาด้วยนะฮะ <laughs> ลาวก็มี แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า เรามายึดว่าเป็นของเรา เรามายึดว่าเป็นของเรา เคยมีคนถามผม เขาบอกว่าอาจารย์พระนี่มีสองประเภทใช่ไหมครับ ประเภทที่โกนคิ้วและไม่โกนคิ้ว แม่นี่คนถามให้ผมโดนด่านะถามอย่างเงี้ย ต่อไปแล้วจะโดนด่า อืม อย่างที่อาจารย์ท่านพูดไว้นั่นแหละครับ นะท่านก็ได้ พูดเรื่องของการที่บุคคลผู้ไม่มีคิ้ว เป็นผู้ประทุษร้ายบริษัททำให้บริษัทไม่งดงาม หลวงพ่อธรรมโอท่านวินิจฉัยไว้เลยนะ ท่านบอกว่า แม้แต่ไม่มีโดยโกน ก็ชื่อว่าประทุษร้ายบริษัทเหมือนกันเดี๋ยวนี้ความเห็นท่านนะฮะก็คงจะพระเถระทางพม่าเขาอาจจะมีความเห็น แบบนี้โดยโดยส่วนมากท่านก็เลยวินิจฉัยไปอย่างนี้ ฉะนั้นนะครับ ไม่มีอาบัติ ไว้คิ้วเนี่ย ไว้ตลอดชีวิตมันก็ไม่เกินนี้นะฮะ แต่ว่าไว้ผมนี่ทำไมพระองค์จึงให้ ให้โกนนะเพราะว่ามันยาว ไว้หนวดทำไมต้องโกนเพราะมันยาว มาสังเกตดูตอนที่บุคคลมุ่งบรรพชาอุปสมบท ทำไมไม่มาพูดเรื่องโกนคิ้วไว้เลย นะ พูดแต่ว่า นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส เข้าไป กราบเท้าภิกษุ ทั้งหลายแล้วก็นั่งกระโยงประคองอัญชลี โกนผม โกนหนวดใช่ไหมครับอาจารย์ไม่มีเรื่องคิ้วเลยนะ เราก็ต้องไปดูว่าทำไมถึงให้โกนเนาะโกนผมนะทำไมต้องให้โกนโกนหนวด มันยุ่งยากในการบริหาร มันต้อง สระมันต้องล้างมันต้องมีน้ำมันมาทาอะไรมันลำบาก พระพุทธเจ้าอยากให้ทิ้ง สิ่งเหล่านั้นออกไปก็เลยให้โกนผม หนวดก็เช่นกัน มันลำบากนะ มันยาวแต่คิ้วนี่จง มีไว้นานแค่ไหน มันก็ เท่าเดิมนะฮะ อันที่จะพอมียาวไปบ้างมันก็ตอนแก่ๆมาใช่ไหมอาจารย์อาจารย์เริ่มยาวบ้างเพิ่มไหมฮะ <laughs> มันก็มีบางเล็กน้อยใช่ไหมครับ ก็แค่นั้นแหละครับ ไว้คิ้วก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่มันผิดใจ ผิดใจคนที่ไม่ชอบ หลายๆประเทศ เขาไม่ได้ไม่ได้โกนคิ้วเหมือนพวกเรา ก็มีแต่ประเทศไทยเป็นเบื้องต้น ลาวกลัวว่า จะไม่ทัน ไม่ทันอะไรเดีย <laughs> เทรนเอาเอาเข้าลาวบ้าง กัมพูชาก็ขอด้วยก็เลยมีสามประเทศนี่นะฮะที่โกนคิ้วนอกนั้นผมยังไม่เห็นประเทศไหนโกนเลยนะ นะครับก็คงจะมีที่มาอาจารย์เสรีนันท์จะให้ที่มาด้วย นิมนต์ครับ
ขอโอกาสครับ คือ ถ้าใครจะเอาว่าต้องโกนคิ้วเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามันชัดเจนมากเลยนะครับเรื่องนี้ จะดูพุทธประวัติก็ได้พุทธเจ้า หนวดทำยังไงพวกบรรพชายังไงนะครับก็ปลงผมกับหนวดใช่ไหมครับ ปลงผม ใช้พระหัตถ์ซ้ายจับ มวยผมพระหัตถ์ขวาจับพระขัน ปลงทีเดียวแล้วก็ พระเกศาเหลือสองนิ้วพระเกศาเหลือสององคุลีเวียนขวาติดกับพระเศียรใช่ไหมครับเขาล่ะ จริงๆจริงแล้วเนี่ยภาษาบาลีไม่ได้แยกคำว่าเคราเป็นศัพท์ต่างหากนะครับมัตสุเนี่ยแหละแปลว่าเคราได้ด้วย เหมือนกับคำว่า เอลกะมัตสุอะ เคราแพะ ก็ใช้มัตสุเนี่ยแหละ นะครับคือบางคนเข้าไปหาว่าจะเพ่งโทษเราไงว่าไปหาจับศัพท์อะไรเงี้ยคิ้วมันก็อยู่ในผมนั่นแหละเขาคิดอย่างนี้นะครับ อ่าคิ้วมันก็รวมอยู่ในผมนั่นแหละแต่จริงๆมันรวมไม่ได้นะครับเพราะว่าบาลีเขาแยกศัพท์ต่างหากเลย ผมเป็นเกสะใช่ไหมครับคิ้วก็พมุกะมันคนละศัพท์กันมันจะไปสงเคราะห์รวมเข้าไปในผมไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนกับหนวดเคราที่บาลีเป็นศัพท์เดียวกันไม่ได้แยกนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ดูจากพุทธประวัติก็ได้ว่าพระพุทธเจ้าทำยังไงนะครับสาวกก็ต้องเหมือนกับ พระศาสดาแต่ไหนนะครับใช่ไหมครับมันจะไปทำให้ต่างจากพระศาสดาทำไมแล้วชัดเจนก็ สองเดือนหรือยาวสององคุลี ก็มีแต่แบบเนี้ยมีมีพูดถึงคิ้วเลยนะครับก็มีแต่พูดแบบถึงปลงผมและหนวดทั้งนั้นแหละนะครับ ฉะนั้นจริงๆหลักฐานมันชัดมากว่ามันไม่มีให้โกนคิ้ว แต่ผมเคยเจอมาว่าเขาเข้าใจอยู่แล้วเนี้ยแต่เขาบอกว่าควรจะทำให้มันเหมือนกันเป็นระเบียบวินัยเป็นระเบียบ มันทำให้สงฆ์แตกแยกขนาดนั้นเลยก็มีนะครับพูดเป็นเรื่องใหญ่โตเลย ผมเคยพูดเรื่องคิ้วเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่าโดนถล่มน่าดูเลยนะครับ อธิบายวินัยที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้แหละนะครับโอ้โห คอมเมนต์ดุด่าร้ายแรงมากเหมือนผมไปฆ่าใครสักคนนะครับ ผู้ไล่ผมไปสึกก็มีนะ อยากหล่อก็สึกไป อะไรประมาณนี้นะครับ คือเขามองในมุมว่าเราอยากหล่อหรือเปล่าไว้คิ้วเนี่ย ขนาดผมบางทีมันจะมีช่วงที่ผมลงคลิปแล้วมันผมยาวๆหน่อยๆอ่ะ เขาเข้าใจว่าผมตัด skinhead ไอ้นี่มันต้องไม่ปลงผมแน่เลยมันต้องจงใจโกนผมแบบ skinhead แน่นอน <laughs> นะ คือจริงๆพระเรามันก็มีช่วงที่ผมยาวบ้างโกนใหม่ๆบ้างใช่ไหมครับมันก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ อ่า คือคิดคิดไปในมุมเขาแต่แหละนะครับ เออแล้วอาจารย์จะมีวิธีการตอบยังไงครับคือเขามองในมุมเขายอมรับอยู่ว่าในพระวินัยไม่ต้องปลงแต่เขาบอกว่าความให้มันเหมือนเหมือนกัน เอออาจารย์จะตอบไงดีครับถ้าอย่างนี้
อ๋อในในเรื่องของธรรมวินัย ไม่ปลงก็จริงเขาก็ทราบอยู่ แต่ควรที่จะทำอะไรให้เหมือนเหมือนกัน อ่าก็ ก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ควรที่จะทำอะไรให้เหมือนเหมือนกันตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้นะฮะ ก็คืออะไรก็ตามที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ว่าแบบนี้ ทำแบบนี้เหมือน แต่เหมือนกันโดยวิธีการเหมือนกันตามที่พระองค์ประทานอนุญาตไว้อย่างเช่น จีวร การย้อมจีวรย้อมออกมาเป็นสีใดก็ได้เว้นสีที่ทรงห้าม อย่าไปทำสีที่ห้าม ถ้าหากว่าสีที่ห่มสีที่ห่มสีที่ห่ม สีที่ห่มแม้จะไม่เหมือนกันเป๊ะๆแต่พอดูแล้วเนี่ย ไม่ใช่สีดำ ล้วนไม่ใช่สีเหลืองล้วนอ้าวไม่ใช่สีที่พระองค์ทรงห้าม ก็ถือว่าใช้ได้ทีนี้เหมือนกันได้นะฮะ ฉะนั้นการทำอะไรให้เหมือนเหมือนกันควรที่จะเหมือนกันตามที่พระองค์ประทานอนุญาตไว้ ไม่ใช่ว่าให้เหมือนกันโดยวิธีการที่เราเราชอบแบบนี้ ทำให้เหมือนเราเอ๊ะถ้าเกิดเราเราเรียกร้องมากท่านก็ทำให้เหมือนผมสิท่านก็ไปไปไว้คิ้วเหมือนผมก็เถียงกันตายเลยทีนี้ก็คือจะต้องมีข้อที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามก็กลับไปที่เดิมฮะ ไม่ตัดไม่เพิ่มประพฤติปฏิบัติตาม ก็ดีที่สุดแล้วนะฮะผมว่าเหมือนกันแบบนี้ดีที่สุด นะครับ
ขอโอกาสนะครับ เดี๋ยวไหนๆพูดประเด็นนี้แล้วก็พูดให้จบประเด็นเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเขาจะ มองเคยฟังไหมครับเขาชอบพูดว่าไทยโกนคิ้วเนี่ยเพราะเรื่องสายสืบพม่า เคยฟังกันไหมครับ ที่ไทยโกนคิ้วกันเนี่ยเพราะมีปัญหาเรื่องสายสืบพม่าหรือให้โกนอะไรอย่างเงี้ย จะบอกไว้ว่าเรื่องเนี้ยผมเคยค้นหน้าดูเลยนะครับ ท่านทราบไหมว่าผมไม่เคยเจอหลักฐานเรื่องนี้เลยนะครับ อ่านประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยแหละ มีแต่พูดตามๆกันมา ไม่มีในประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้ามานะครับตอนนั้นคนเยอะอยู่นะ ไม่มีหลักฐานจุดไหนบอกเลยว่าพระไทยเริ่มโกนคิ้วสมัยไหน แล้วโกนทำไม ใครเป็นคนสั่งให้โกน ไม่มีพูดถึงแม้แต่นิดเดียว แต่ที่พอจะรู้ได้บ้างว่าเริ่มโกนน่าจะช่วงปลายกรุงศรีเพราะมีเรื่องพระอุบาลีไป สืบต่อสมณวงศ์ที่ลังกานั่นแหละ พระลังกาทุกวันนี้ที่เป็น สยามวงศ์ก็เลยโกนคิ้วกัน ก็ทำให้รู้ว่าสมัยนั้นเนี่ยพระไทยก็มีการโกนคิ้วกันแล้วก็เลยไปทำให้พระลังกาโกนคิ้วไปด้วย ก็ให้รู้ว่าที่รัวรู้คร่าวๆก็คือมีการกล่าวถึงการโกนคิ้วสมัยช่วงปลายกรุงศรีถ้าจะพูดถึงยุคก็คือสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศประมาณนี้นะครับเป็นประมาณเฉยๆนะ แล้วก็รู้อย่างหนึ่งก็คือจากบันทึกของพวกฝรั่งที่เขาเข้ามาในกรุงศรี อย่างช่วงสมัยพระนารายณ์เนี่ยก็มีการบันทึกไว้เยอะแต่เขาไม่พูดไว้เลยว่ามีการโกนคิ้ว ซึ่งถ้าโกนเนี่ยมันเด่นอยู่แล้วแต่เขาไม่พูดว่าพระโกนคิ้วเขาพูดถึงแต่ว่าพระโกนหัวอะไรแบบนี้เขาก็พูด โกนหัวห่มเหลืองอะไรประมาณนี้พูดแค่นี้นะครับแต่พอสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยพระก็เริ่มโกนคิ้วกันแล้วพระไทย เพียงแต่ว่าก็มีแค่นั้นแหละว่ารู้แต่ว่ามีการโกนแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงโกน แล้วจุดเริ่มต้นของการโกน มาจากไหนยังไง แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ย ทำต่อๆกันมานานขนาดนั้นแล้วนะครับ เป็นหลายร้อยปีนะครับถ้าเกิดนับจากปลายกรุงศรีเนี่ย ก็ถือว่านานอยู่นะครับ ผมเข้าใจว่าเรื่องสายสืบพม่าเนี่ยเป็นนิทาน ที่เอามาแต่งเพื่อจะหาเหตุผลให้เฉยๆเหมือนกับหลายๆเรื่องที่มีเรื่องเกิดขึ้นมาก่อน แต่หานิทาน ไปอธิบาย อย่างเงี้ยนะครับ ท่านเคยฟังเรื่องเถรสองบาทกันไหมครับ ที่พระเถระรูปหนึ่งให้จะเอาบาตรมาส่องมาจำเลยเวลาล้างบาตรเสร็จอะส่องก้นบาตรอะนะ ส่องกับแสงแดดนะครับ ถ้าจะส่องเพราะอะไรเพราะว่าในตามธรรมวินัยถ้าเกิดบาตรมีรอยรอยปะถึงห้ารอย ท่านก็สามารถขอบาตรใบใหม่จากคนไม่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ผู้ภาวนาได้นะครับมาในอูนะปัญจพันธนะสิกขาบท ท่านก็เลยคอยส่องอยู่ด้วยว่าบาตรมันเป็นรูมีรอยซ่อมถึงห้าอย่าง พระลูกวัดก็เลยเอาบ้างเห็นอาจารย์ทำใช่ไหมเวงบาตรใหม่ๆอยู่นั่นแหละก็เอาบาตรมาส่องทุกครั้งเลยเวลาล้างบาตรเสร็จนะครับ ทำเป็นธรรมเนียมเงี้ยนะครับ รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นไปอย่างเงี้ยนะครับวัดนั้นพระทุกพระทุกรูปต้องทำอย่างนี้พอล้างบาตรเสร็จตอนตากบาตรต้องเอาบาตรมาส่องกับพระอาทิตย์กับแสงแดดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดอย่างนั้นเลยจริงๆนะว่าการโกนคิ้วของพระไทยเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ทำตามๆกันมาเหมือนเถรสองบาทโดยไม่รู้ว่าทำทำไม ซึ่งมันไม่มีในพระวินัยอย่างที่อธิบายไปนะครับ แต่ไม่รู้มติอย่างนี้มันจะแรงไปหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไร นะครับ
พูดไปแล้วนะ อันนี้ท่านก็เลยพูดเพิ่มเติมให้